สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ
วันนี้เรื่องของผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย Oxford นะครับได้เสนอผลการวิจัยเบื้องต้นครับในเว็บไซต์ของ Oxford เองนะครับเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน astrazeneca ครับเกี่ยวกับเข็มที่สองกับเข็มที่สามนะครับเข็มที่สองอันนี้ฉีดห่างจากเข็มแรกสิบเดือนครับพบว่ายังกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีและสูงขึ้นด้วยนะครับส่วนเข็มที่สามครับเป็นการทดลองหลังจากเข็มที่สองฉีดเข็มสองไปแล้วหกเดือนนะครับพบว่ามีภูมิต้านทานสูงขึ้นแล้วก็มีผลสูงขึ้นต่อสายพันธุ์กลายพันธุ์ด้วยนะครับทั้งสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับผลการวิจัยครั้งนี้เนี่ยได้สืบเนื่องมาจากผลการวิจัยครั้งก่อนครับในช่วงปลายๆนะครับโดยเอาการวิจัยของครั้งก่อนเนี่ยนะครับโดยตัดข้อมูลของผู้ที่ติดของสามสิบรายมานะครับที่ฉีด สองเข็มห่างกันสิบเดือนนะครับเอามาวิเคราะห์ครับแล้วก็พบว่า ผลเกิดภูมิต้านทานมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ทำเพิ่มเติมต่อครับอีกเก้าสิบรายนะครับเพื่อมาศึกษาผลการฉีดเข็มที่สามครับนะครับโดยมีผู้วิจัยอายุประมาณ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปีเท่านั้นนะครับโดย ทำการวิจัยภูมิต้านทานครับที่เรียกว่า neutralizing antibody นะครับทั้งหมดเนี่ยครับนะครับวัดดูนะครับ วัดดูว่ามี neutralizing antibody ต่อสายพันธุ์อัลฟาเบต้าและเดลต้าทั้งหมดเลยนะครับผลที่ได้ออกมานะครับพบว่ามีภูมิต้านทานสูงขึ้นเมื่อฉีดเข็มที่สามนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดเข็มที่สามนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ว่าเทคโนโลยี ของ astrazeneca นะครับที่ใช้ไวรัสเป็นตัวนำสารพันธุกรรมให้มนุษย์เอาเอาไปสร้างนี้นะครับสามารถทำได้ดีครับ ในเข็มที่สามถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนจะเชื่อว่ามันจะไม่ได้ดีเพราะว่ามันจะมีการสร้างภูมิต้านทานต่อตัวไวรัสที่นำสารพันธุกรรมเข้ามาสู่เซลล์มนุษย์นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ไม่เกิดสิ่งเช่นนั้นนะครับกลับทำให้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ รายงานผลวิจัยดังกล่าวนี้นะครับเซอร์แอนดรูว์พอลาร์ดครับนะครับซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านโรคติดเชื้อและภูมิต้านทานเด็กของมหาวิทยาลัย ของในอังกฤษนะครับและเป็นหัวหน้าทีมวิจัยครั้งนี้ครับได้ให้ความเห็นว่ามันเป็นเครื่องยืนยันครับกับประเทศที่ได้วัคซีน จำกัดจำนวนนะครับ ที่ยังคงกังวลอยู่กับว่าผลของวัคซีนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองห่างกันนี้เนี่ยอาจจะกระตุ้นแล้วมันจะไม่ได้ภูมิต้านทานตามที่เราต้องการนะครับแต่ข้อมูลนี้เห็นว่าวัคซีนยังทำให้เกิดภูมิต้านทานกระตุ้นได้และกระตุ้นได้ดีด้วยครับถ้าห่างกันแม้กระทั่งห่างกันถึงสิบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นครับอีกด้านหนึ่งนะครับบางประเทศครับกำลังพิจารณาเข็มที่สามนะครับที่จะเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานให้มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับจากการวิจัยครั้งนี้ครับก็เป็นคำตอบนะครับและตอบได้ว่าเข็มที่สามครับทำให้ภูมิต้านทานเกิดขึ้นจริงเพิ่มขึ้นจริงแล้วสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็พบว่า T เซลล์ครับถูกกระตุ้นและมีภูมิต้านทานต่อสายพันธุ์กลายพันธุ์ ที่ขึ้นมามากขึ้นอีกอีกด้วยนะครับรวมทั้งสายพันธุ์เดลต้าด้วยนะครับ ผู้ร่วมวิจัยอีกท่านหนึ่งครับศาสตราจารย์เทเรซาแลมบี้นะครับเป็นผู้วิจัยอาวุโสอีกท่านหนึ่งครับที่ได้ให้ความเห็นว่าแม้ว่าการเพิ่มของภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นมาในครั้งนี้นะครับในสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับยังวัดได้สูงแต่ว่าสูงเท่าไหร่ยังมีปัญหาอยู่นะครับการวิจัยครั้งนี้นอกจากนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนของ astrazeneca ในเข็มที่สามนะครับ มีผลข้างเคียงน้อยน้อยลงกว่าเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นครับคอยติดตามผลการวิจัยที่สมบูรณ์กันต่อไปนะครับแล้วก็วันนี้เห็นชัดๆนะครับว่าการฉีดเข็มที่สองห่างกันนานๆก็ยังกระตุ้นภูมิต้านทานได้และฉีดเข็มที่สามกระตุ้นภูมิต้านทานได้ขึ้นสูงจริงแล้วก็ยังมีภูมิต้านทานต่อสายพันธุ์กลายพันธุ์โดยเฉพาะเดลต้าและเบต้าได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับการเรียนรู้จากสถานการณ์รอบโลกในวันนี้นะครับ เราทราบว่าสหรัฐอเมริกาครับเป็นผู้ที่มีการติดเชื้อลดลงเป็นลำดับนะครับหลังจากเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหลังจากได้วัคซีนนะครับประเทศไทยประเทศในอเมริกาใต้และอาเซียนครับมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับการฉีดวัคซีน astrazeneca สองเข็มห่างกันสิบเดือน ยังคงสร้างภูมิต้านทานขึ้นได้สูงนะครับส่วนการฉีดวัคซีน astrazeneca เข็มที่สามครับห่างจากเข็มที่สอง หกเดือนนะครับกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงจริงขึ้นมากด้วยรวมทั้งต่อสายพันธุ์กลายพันธุ์ทั้งแอลฟาเบต้าและเดลต้าครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ